3 โรคควรระวังเมื่อต้องขับรถเป็นเวลานาน 1. โรคหลอดเลือดดำอุดตัน เวลาขับรถหรือนั่งนานๆ จะเกิดอาการปวดบวมแดง ซึ่งเกิดจากเลือดจับตัวเป็นลิ่ม และไปอุดตันตามอวัยวะนะคะ ป้องกันได้ด้วยการ พยายามจอดพักแล้วเดิน ใส่เสื้อผ้าที่ไม่รัดแน่น และดื่มน้ำค่ะ 2. โรคเครียด เมื่อรถติดเป็นเวลานานๆ ย่อมส่งผลต่อสุขภาพจิต จะกลัวไปทำงานสาย และหงุดหงิด ทำให้เกิดเป็นโรคเครียดได้ ป้องกันได้ด้วยการทำกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายในรถ เช่น บริหารข้อบ่าไหล่ ฝึกหายใจลึกๆ และทำสมาธิ 3. หมอนรองกระดูกเสื่อม การนั่งขับรถเป็นต้นเหตุที่สำคัญของการเป็นโรคหมอนรองกระดูกเสื่อม ซึ่งสาเหตุของโรคนี้เกิดจากการที่เรานั่งแล้วไม่เปลี่ยนอิริยาบถ ป้องกันได้ด้วยการนั่งให้ถูกท่า หมั่นทำกายบริหารและออกกำลังกายบริเวณหลังนะคะ